สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณณัฐทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ถึงแม้ว่าจะยังไม่หมดวันนะคะ แต่ถ้าหากว่านับนะวินาทีปัจจุบันก็ถือได้ว่าจบสิ้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไตรมาสที่สองสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจของภาพรวมทั้งโลกนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยด้วย จะเห็นได้ว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะ recession หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั้น ก็ส่งผลทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งนะคะ มีการถือครองเงินสดมากยิ่งขึ้น ลดการถือครองสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพื่อที่จะรอประเมินสถานการณ์การประชุมของแบงก์ชาตินะคะ โดยเฉพาะยิ่งแบงก์ชาติสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนหน้ากรกฎาคมด้วยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะต้องมีเรื่องทบทวนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่สหรัฐมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ออกมา แล้วก็มีการปรับตัวลดลงไปด้วย พอลดลงแบบนี้หลายๆฝ่ายคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยกันแล้วด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
วันนี้เลยมีการปั่นป่วนในเรื่องของการลงทุนกันด้วยนะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยค่ะ หุ้นไทยต้องบอกว่าวันนี้ปรับตัวย่อลงไปเกือบๆ สิบแปด จุดเลยนะคะ สัญญาณจากต่างชาติที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีการซื้อกลับเข้ามา วันนี้ก็ขายออกไปพันกว่าล้านบาทค่ะ
อืม
และในขณะเดียวกันช่วงเย็นนะ ช่วงหัวค่ำทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย มีการออกมาเปิดเผยหลายเรื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่ยกเลิกการจ่ายเงินปันผลของธนาคารพาณิชย์ด้วยนะคะ คือตอนนี้จะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้แล้วแหละ
อืม
และในขณะเดียวกันนะคะก็มีการปรับในเรื่องของการนำเงินเข้ากองทุนฟื้นฟูกันด้วย รวมไปถึงในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพนะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นในหลากหลายมาตรการโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางกันด้วยค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าจะช่วยทำให้กลุ่มธนาคารพาณิชย์จ่ายปันผลได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาเงินที่ก่อนหน้านี้เนี่ยลดการการสำรองเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปช่วยประชาชน
อืม
ตอนนี้ก็การสำรองเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพื่อความแข็งแกร่งที่จะรองรับเศรษฐกิจในอนาคตนะคะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อระหว่างการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคบ่าย
อืม
ถึงขนาดต้องออกมาประกาศข่าวเลยนะคะว่าการประชุมหรือว่าการแถลงในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องรอดูนะคะ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเดือนกรกฎาคมไปถึงเดือนสิงหาคมนะคะ
ค่ะ
แต่ช่วงเวลานี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะคะ ที่เรารอแล้วก็เห็นสัญญาณการฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจน หลังจากที่มีการใช้มาตรการล็อกดาวน์หรือว่าซีโร่โควิดในเซี่ยงไฮ้แล้วก็ปักกิ่ง สองเดือนเต็มๆนะคะ กว่าจะปลดล็อกกลับมาแล้วก็สามารถที่จะฟื้นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจได้ล่าสุดเองค่ะ ทางด้านของคุณสี จิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนเองนะคะ ก็ได้แสดงถึงภาพที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเองเนี่ยก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปพูดคุยกับต่างประเทศด้วยนะคะ โดยในวันนี้ค่ะ ทางด้านของคุณสี จิ้นผิงเองนะคะ มีการเดินทางเยือนฮ่องกงค่ะ ซึ่งเป็นการเดินทางออกจากจีนแผ่นดินใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบ แปด ร้อยเก้าสิบสาม วัน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีที่อังกฤษส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนสู่จีนนะคะ ท่ามกลางการส่งเสริมนโยบายโควิดเป็นศูนย์หรือว่า Zero Covid ค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนั้นทำให้จีนนะคะถูกโดดเดี่ยวทางการทูต เกิดความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มสูงขึ้นนอกเหนือจากนี้ทางด้านของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงเองนะคะ ได้ยุติการเดินทางระหว่างประเทศทั้งหมด นับตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ไม่สู้ดี ถ้าเราลองย้อนกลับไปนะคะ สาม ปีที่ผ่านมา ไม่สู้ดีกับทั้งสหรัฐนะคะ มีการเท้าความถึงความขัดแย้งว่า เอ๊ะ โควิด สิบเก้า เกิดที่ไหน แล้วก็ไปมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของออสเตรเลียด้วยนะคะ ที่เรียกร้องให้สืบเสาะหาที่มาของโควิด สิบเก้า ตลอดจนการกดดันทางทหารที่เพิ่มขึ้นของจีนต่อไต้หวันก็เพิ่มความตึงเครียดด้วย ไม่เพียงเท่านี้เดี๋ยวรอจับตานะคะ การเดินทางออกนอกประเทศจีนในครั้งนี้ ก็อาจจะมีโอกาสในการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศหลักๆสหรัฐและก็ยุโรปด้วยละค่ะ หลังจากที่เริ่มมีเสียงเรียกร้องนะคะว่าอยากจะหารือกับคุณสี จิ้นผิง ทั้งเรื่องของรัสเซีย ทั้งเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ
ต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะถือว่าเป็นการเดินออกนอกประเทศนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างความมั่นใจด้วยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านประธานาธิบดีสี
อืม
จิ้นผิงเนี่ยอาจจะอยู่แต่ในประเทศของตัวเองแล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ต่อนานาประเทศนั้นลดถอยลงไปด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องติดตามกันค่ะต้องยอมรับนะคะว่ากรณีในเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนมีผลต่อในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจด้วยนะคะและดูเหมือนว่าทางรัสเซียก็จะยังไม่หยุดด้วยนะคะตอนนี้หลากหลายประเทศเริ่มมีการคว่ำบาตรคว่ำบาตรรัสเซียกันไปแล้วด้วยนะคะและในขณะเดียวกันทางด้านของฟินแลนด์กับสวีเดนก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะก่อนหน้านี้เขาเตรียมที่จะเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นะคะแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดเขาจะได้เข้าเป็นสมาชิกแบบด่วนพิเศษแล้วพอมีข่าวแบบนี้ออกมาค่ะดูเหมือนว่าจะทำให้ทางด้านของรัสเซียไม่พอใจด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียมีการเปิดเผยนะคะว่าหากองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ส่งกองกำลังทหารและวางโครงสร้างพื้นฐานในประเทศฟินแลนด์และสวีเดนซึ่งหากเมื่อสองประเทศนี้เข้าเป็นสมาชิกนาโต้นะคะรัสเซียจำเป็นต้องตอบโต้ค่ะโดยเขามีคำพูดนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่มีรายงานข่าวว่าสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เตรียมเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แบบด่วนพิเศษหลังจากที่ตุรกีได้ยกเลิกอำนาจยับยั้งหรือว่าวีโต้สำหรับการเข้าร่วมนาโต้ของทั้งสองประเทศซึ่งการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้นะคะทำให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้กับรัสเซียไม่ค่อยสู้ดีค่ะขณะที่ความร่วมมือระหว่างจีนและรัสเซียอาจผลักดันให้นาโต้รับสองประเทศเข้าเป็นสมาชิก
ค่ะ
ด้านเลขาธิการนาโต้นะคะ นายเยนสโตเทนเบิร์กเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยด้วย นาโต้จะตัดสินใจในที่ประชุมสุดยอดเพื่อเชิญสวีเดนและฟินแลนด์เข้ามาเป็นสมาชิก ซึ่งถือว่าเป็นการยุตินโยบายเป็นทางการนะคะของทหารทั้งสองประเทศที่ดำเนินมาหลายทศวรรษค่ะ
จับตานะคะเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียนะคะกับนานาประเทศซึ่งณปัจจุบันนั้นก็ยังเป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้เรื่องของวิกฤตพลังงานวิกฤตอาหารยังไม่คลี่คลายนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะหลายๆคนนั้นก็ประเมินถึงภาวะที่เปราะบางนะคะที่เกิดขึ้นจากวิกฤตต่างๆนี่แหละค่ะแล้วจะส่งผลกระทบต่อไทยอย่างไรกันบ้างนะคะในช่วงจังหวะดังกล่าวก็มีการประเมินว่าสถานการณ์เรื่องของความอดอยากนะคะความยากลำบากในหลากหลายประเทศที่ถือได้ว่ามีความสามารถในการดูแลตนเองค่อนข้างต่ำเนี่ยน่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและล่าสุดในมุมมองของไทยเองเนี่ยนะคะก็เกิดความวิตกกังวลเช่นเดียวกันโดยทางด้านของคุณเกียรติพงษ์อริยปรัชญานักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารโลกหรือว่า
อืม
World Bank ประจำประเทศไทยระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยความท้าทายของเศรษฐกิจไทยนะคะที่ต้องติดตามหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แม้จะมีการเปิดประเทศเริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วเริ่มติดเชื้อลดลงกิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นแต่ยังมีข้อสังเกตค่ะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะกระจายระลอกใหญ่ได้อีกครั้งนะคะซึ่งปัจจัยดังกล่าวนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวซึ่งเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยนะคะสูงถึง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในขณะเดียวกันปัจจัยในประเทศไทยเองเนี่ยต้องติดตามสถานการณ์อัตราเงินเฟ้อนะคะที่สูงขึ้นในระดับปัจจุบันเป็นปัจจัยกดดันสำคัญและก็น่าเป็นห่วงด้วยโดยจะเป็นปัจจัยหลักเลยที่กดดันต่อกลุ่มคนรายได้น้อยมากที่สุดถ้าหากว่าราคาพลังงานและอาหารปรับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความยากจนประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นกว่า เก้าแสน คนจากโควิด สิบเก้า ที่มีระดับความยากจนอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะก่อนที่จะเริ่มปรับตัวลดลงมาในช่วงที่ผ่านมา
ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีการประกาศกันด้วยนะคะว่าในส่วนของคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วถือบัตรเครดิตเนี่ยตอนนี้การชำระหนี้ขั้นต่ำนะคะให้อยู่ที่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อกันไปอีกหนึ่งปีค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆมีการปรับเพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันไดจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมที่เคยกำหนดไว้ด้วยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการค่ะที่ออกมาช่วยเหลือจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งเรื่องนะคะในเรื่องของการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลแน่นอนเราติดตามกันอยู่
ค่ะ
มีความกังวลกันด้วยนะคะว่าหลายๆคนหรือว่าแม้แต่หลายบริษัทอาจจะใช้ช่องทางจังหวะนี้แหละค่ะในการที่จะเข้าไปฟอกเงินกันด้วยนะคะดังนั้นล่าสุดค่ะมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางด้านของ อี ยู มีการออกกฎเลยนะคะในเรื่องของการต่อต้านการฟอกเงินผ่านคริปโตเคอเรนซีค่ะเขามีความมุ่งหวังนะคะว่าเจ้ากฎตัวนี้แหละค่ะจะสามารถช่วยเหลือนะคะแล้วก็ป้องกันปราบปรามในเรื่องของการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายได้ค่ะโดยทางด้านของกลุ่มผู้เจรจาของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู บรรลุข้อตกลงชั่วคราวนะคะที่จะออกกฎต่อต้านการฟอกเงินสำหรับคริปโตเคอเรนซีเพื่อกระตุ้นให้บริษัทคริปโตต้องตรวจสอบตัวตนของลูกค้าซึ่งนับเป็นการคุมเข้มด้านการกำกับดูแลคริปโตครั้งล่าสุดค่ะ รอยเตอร์มีการรายงานด้วยนะคะว่ารัฐสภาและสหภาพยุโรปมีการแถลงข่าว กฎดังกล่าวจะกำหนดให้บริษัทคริปโตนั้นต้องรายงานธุรกรรมที่น่าสงสัยต่อหน่วยงานกำกับดูแลเพื่อช่วยปราบปรามเงินผิดกฎหมายค่ะในแถลงการระบุอีกด้วยนะคะว่ากฎต่างๆจะต้องได้รับการอนุมัติจากหลายหน่วยงานถึงจะมีผลบังคับใช้ โดยการกำกับดูแลจะช่วยให้มั่นใจได้ว่าสินทรัพย์คริปโตนั้นสามารถติดตามตรวจสอบได้ในลักษณะเดียวกันกับการโอนเงินแบบดั้งเดิมขณะที่สมาชิกนะคะสภานิติบัญญัติของพรรคกรีนจากประเทศสเปน เออร์เนส อูตาซุน มีการเปิดเผยนะคะ เขาเป็นผู้ช่วยเดินเรื่องมาตรการผ่านรัฐสภายุโรป เขาเปิดเผยนะคะว่ากฎใหม่นี้จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถเชื่อมโยงการโอนคริปโตเคอเรนซีกับการก่ออาชญากรรม และระบุตัวตนที่แท้จริงของผู้อยู่เบื้องหลังธุรกรรมเหล่านั้นได้ค่ะรัฐสภานะคะ แล้วก็สหภายุโรปเนี่ยเขามีการเปิดเผยด้วยนะคะว่ากฎดังกล่าวจะครอบคลุม wallet คริปโตที่ไม่มี host ค่ะ ซึ่งก็ถือโดยบุคคลและไม่ได้รับการจัดการโดยแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตเคอเรนซีที่ไม่มีใบอนุญาต สำหรับธุรกรรมที่เกิน หนึ่งพัน ยูโร หรือว่าประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ ที่ทำกับผู้ให้บริการต่างๆด้วยค่ะ
ในแวดวงคริปโตเคอเรนซีก็ยังต้องจับตานะคะ บางช่วงบางตอนทิศทางของ บิตคอยน์ เนี่ยมีจังหวะ rebound กลับขึ้นมายืนเหนือ
อืม
สองหมื่น ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงเวลานี้ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ พร้อมที่จะเผชิญแรงขายทุกเมื่อ ซึ่งปัจจัยที่มูลค่าลดลงนี้แหละเป็นปัจจัยที่กดดันนะคะ ต่อแนวโน้มของบริษัทที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วยแหละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูกันดีกว่า หลายๆคนบอกว่าไตรมาสสามอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของตลาดหุ้นไทยนะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนให้เป็นขาขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยยังมีมุมมองที่แตกต่างนะคะ ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวย่อลงไปนะคะหลายๆคนคิดว่ามันอาจจะเป็นจุดต่ำสุดของดัชนีตลาดหุ้นไทยแล้วหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม
แต่จริงๆถ้ามองกันไปในช่วงไตรมาสที่สามค่ะ จุดต่ำสุดของตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่นะคะ เพราะว่ายังคงมีปัจจัยกดดันจากทางด้านของต่างประเทศกันด้วยค่ะ ทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากด้วยค่ะ
คือตอนนี้เราเจอไตรมาสสองใช่ไหมคะ ทำจุดต่ำสุดใหม่ คนก็หวังว่าโอเคอยากจะให้ผ่านจุดต่ำสุด
ค่ะ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามองจากที่พี่ก๊อฟมองก็คือมันมีโอกาสไป หนึ่งพันห้าร้อย ได้อีก ถ้ามันไปเยือน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเนี่ยนะคะ มันจะ confirm เลยไหมว่าโอเค ไตรมาสสามปีนี้เนี่ยคือจุดที่แย่ที่สุดแล้ว เพราะดูจากปัจจัยต่างๆ มีโอกาสที่จะไปฟื้นตัวในไตรมาสที่สี่ ซึ่งเป็นปัจจัยฤดูกาลของเราที่จะเข้ามาทั้งเรื่องท่องเที่ยว ทั้งเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าต่างๆด้วยพอจะบอกได้ว่าไตรมาสสามเนี่ยคือจุดที่แย่ที่สุดสำหรับปีนี้แล้วหรือยังคะ
น่าจะยังค่ะ
อ๋อ ยังอีก <laughs> โหดร้ายมากเลย <laughs> มองยังไงคะพี่ก๊อฟ เราต้องมองยังไงดีคะ
คืออย่างนี้ค่ะเรา
อือฮึ
ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดโควิดนะ เรา rebound กลับขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้เอามองให้เห็นภาพไกลๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ย เราลงไปที่ระดับประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบป่ะคะ
ช่วงนั้นเราอยู่ที่เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าจุดนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ rebound กลับขึ้นมาไกลที่ระดับประมาณพัน พัน พันแปดได้พันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ก็ rebound ขึ้นมาประมาณ
เรา rebound กลับขึ้นมาประมาณพันเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ก็คืออาตีกลมๆคือพันจุดมาพันเจ็ด
อ่าฮะ ค่ะ
นะคะ ที่ที่ rebound ขึ้นมาเนี่ย ทีนี้ ในช่วงของโควิดเนี่ย เรายังไม่ได้เจอภาวะเงินเฟ้อ ตอนนั้นเราเจอภาวะกังวลว่าจะเป็นเงินฝืด
อือฮึ
แล้วก็กังวลว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะแบบ คือ คือทุกอย่างถูกหยุดไปอะค่ะ
อืม
แต่ณตอนนี้เราอยู่ในภายใต้ภาวะเงินเฟ้อที่แรง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราสกัดไม่ค่อย เอ่อ คือเขาเรียกว่าถ้า ถ้าการสกัดเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจชะงักเกินไปเนี่ย อันนี้มันก็เลยจะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าถดถอย ทีนี้การถดถอยตรงนี้มันจะเกิดทั่วโลก เพราะว่ามันจะเกิดการถดถอยของเศรษฐกิจ แต่ว่าราคาของ commodity ของมันจะแพงอ่ะ ไอ้ภาพเหล่านี้มันจะทำให้ตัวของต้นทุนของธุรกิจมันถูกสูงขึ้นด้วย แล้วก็การปรับประมาณการของนักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานก็จะถูกปรับลงมาด้วย ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่พันถามว่าพันห้าจะต่ำที่สุดหรือยัง เป็นโอกาสที่จะเกิด แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม Set Index เราอาจจะประเมินไว้ได้ไม่ทำไม่ไม่ไม่เป๊ะพอที่จะบอกว่าเออ คิว สาม จะต่ำที่สุดแล้ว คิว สี่ จะดีขึ้น อันนี้บอกไม่ได้บอกได้แค่ว่าถ้า
ค่ะ
Set Index หลุดกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย
อือฮึ
ในเชิงของการ trading นะคะ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะเปิด downside ยาวเลย
อืม
แล้วเซ็ตก็จะมีโอกาสถอยตัวลงลึกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไปอีกพอควร แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวตกใจเกิน
อา
<laughs> นะ ตอนนี้เอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ไปก่อน
อะฮะค่ะ
<laughs> นะคะแล้วก็ดู เพราะเพราะพี่ก็จะใช้คำว่า sideway ถึง sideway down อะค่ะ
อะฮะค่ะ
ก็คือมันไม่ได้หลุดเร็วๆ คือยิ่งถ้าบอกมองแล้วมันจะหลุดเร็ว โอ้โห อย่างนั้นคนก็แบบถือเงินสดรอเลยดีกว่าใช่ไหม
อ้อใช่ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ย แต่ทีนี้มันไม่ได้ไปขนาดนั้นนะคะ มันก็คือจะลงไปลงไปแล้วก็ rebound ลงแล้ว rebound แต่ว่า rebound เนี่ย เวลาลงไปเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย มันก็ไม่ได้บอกว่าจะหลุดง่ายๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอะไรเลวร้ายอย่างที่กังวล หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
มันก็จะยังคงทรงๆอยู่ลักษณะนี้อีกพักหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะคือมัน
พอจะให้กำลังใจได้ไหม
<laughs> ได้ได้ พอจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนึกว่าเราจะต้องจัดสรรเงินในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะทำตามรอบอย่างไรดีอย่างนี้ดีกว่านะคะใช่ไหมคะพี่กอล์ฟคะ คืออย่าตกใจไปเพราะมันจะสูญเสียโอกาสในการสร้างผลกำไรจากการลงทุนได้
คือ อย่ากังวลเกินไป
อะฮะ
นะคะจนกระทั่งเราไม่ทำอะไรเลย แต่ก็อย่าคาดหวังสูงเกินไปจนกระทั่งเวลาตลาดพักตัวเวลาตลาด
อ๋อ ค่ะ
rebound เนี่ยเราก็ไม่ขาย อย่างในช่วง สามสี่ วันเนี้ยเวลา rebound พี่เขาก็มองว่าเป็นโอกาสขายต้นทุนต้นทุนแพงนะ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดมันจะมีการแกว่งเป็น sideway มันก็จะลงมาที่เดิมหรืออาจจะต่ำกว่าเดิมดังนั้นมันก็จะได้ต้นทุนใหม่ที่ถูกกว่าดังนั้นต้นทุนเก่าที่แพงคนขายอะค่ะ ประมาณเนี้ยแล้วเวลาลงมาต้นทุนเดิมสมมุติมาตั้งรับสมมุตินะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อรอบรอบการพักตัวต่อไปลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ สมมุตินะคะ แล้วเราไปรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วมันตกไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว rebound อย่างเงี้ยแล้วกรอบ rebound มันได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อันนี้ก็ขายคนต้นทุน คนที่ซื้อต้นทุน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้โอกาสขายที่กำไรแต่คนที่ต้นทุน หนึ่งพันหกร้อย ก็อาจจะได้ขายที่เท่าทุนอะไรประมาณนี้ค่ะดังนั้นตลาดก็จะเป็นรอบประมาณนี้ดังนั้นอย่าอย่าคาดหวังสูงมากแต่ก็อย่ากังวลจนกระทั่ง
ค่ะ
แบบคือตกใจจนแบบโอ้คัดหมดแล้วก็ไม่ได้มีจังหวะเพราะว่าหุ้นหลายตัวก็
ค่ะ
มันก็ยังพอมีเก็งกำไรได้บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้กว้างเหมือนเดิมค่ะ
อ่านะคะเชื่อว่าท่านผู้ชมที่กำลังฟังอยู่นี้นะคะได้ไอเดียในการลงทุนแล้วนะคะแล้วกลยุทธ์นะคะที่ที่จะเอาไปปรับใช้เนี่ยกับธีมการลงทุนในช่วงไตรมาสที่สามพี่ก๊อฟจะแนะนำคุณผู้ชมเอาไว้ยังไงดีคะ
ก็อย่างที่เคยคุยกันเมื่อตอนต้นรายการคือยังไงเป็นอัตราดอกเบี้ยก็เป็นขาขึ้นแล้วก็บ้านเราก็จะเป็นขาขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นมันควรที่จะมีแนวโน้มไปทางด้านบวกแต่เผอิญว่าในเชิง
ค่ะ
trading เนี่ยมันดัน ไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียว <laughs> ก็เลยเอาเป็นแยกออกเป็นพื้นฐานกับ trading ก่อนละกันไอ้ตรงของพื้นฐานเนี่ยตัวของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขึ้นมันควรเป็นหุ้นแบงค์นะคะควรเป็นหุ้นประกัน
ค่ะ
แต่ว่าในลักษณะของช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิด Sell in May พฤษภากลุ่มแบงก์กลับไม่ได้สะท้อนแบบนั้นในเชิง trading อะค่ะก็คือว่าดูเหมือนอ่อนแรงและกำลังเลือกทางแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นแค่ sideway ดังนั้นในลักษณะของการ rebound กลับอย่างตัวกสิกรไทยวันนี้มีข่าวร่วมจอย เอ เอ็ม ซี กับตั้งบริษัท เอ่อ เอ เอ็ม ซี กับ เจ เอ็ม ที อย่างเงี้ยค่ะอย่างวันนี้ตัวของกสิกรไทยก็เวลา
ค่ะ
rebound เนี่ยที่เขาตอนแรกคาดไว้ว่า rebound ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปรากฏว่าวันนี้ก็ทำได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเองซึ่งก็ถ้าเป็นในมุมที่ที่แนะนำกับ ไอ ดี Global เนี่ยก็จะมองว่าถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองดูยังมีแรงขายแล้วก็ไม่ค่อยผ่านก็ take profit แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันจะพักตัวลงไปขนาดไหนอีกทีนึงนะคะก็ประมาณนี้
ค่ะ เอ่อในช่วงเวลานอกเหนือจากหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินแล้วเนี่ยนะคะไตรมาสสามเราพอจะเหลือหุ้นอะไรที่ยังมี อัพไซด์เหลือนะคะหรือว่าเล่นรอบได้บ้างคะพี่ก๊อฟ
Upside เหลือในเชิงพื้นฐานมันก็มีหลายตัวนะคะ เพราะว่าอย่างนักวิเคราะห์ของ
ค่ะ
ไอ บี Global เนี่ยก็ยังมีมุมมองเชิงบวกอย่างในหุ้นของ เอ่อ เอ โอ ที ก็ได้ดีนิดหน่อยนะคะ ก็คือราคาพื้นฐานเรายังวางไว้อยู่ เจ็ดสิบห้า บาท เทียบกับราคาปัจจุบัน เจ็ดสิบ บาท มันยังพอมี upside อะค่ะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าในเชิงของการ trading แล้วเนี่ย หุ้นอย่าต่ำกว่า เจ็ดสิบ ในจุดปิด เพราะว่าถ้าต่ำกว่าไอ้การเบรก เจ็ดสิบ ซึ่งไม่เคยเบรกมาหลายหลายครั้งอะขึ้นแตะแล้วไม่เบรกเลยเนี่ย มันจะทำให้ trading มัน มันไม่สวยอะแล้วก็เราก็จะไม่ค่อยได้กำไรในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติมันยังอยู่ในกรอบ เจ็ดสิบ เนี่ย แล้วไม่หลุดลงไปในจุดปิดนะคะ เราก็ยังพอคาดหวังว่ามันจะมีการ trading ได้ภายใต้กรอบ เจ็ดสิบ ไปถึง เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบสาม บาทอะไรประมาณนี้ ดังนั้นหุ้นที่ตอนนี้ยังคงส่งสัญญาณเป็นไปในเชิงที่เป็น up trend นะคะ คำว่า up trend เนี่ยก็คือว่าเป็นหุ้นที่ปีนี้มันมีราคาที่ high กว่าปีที่แล้ว ก็จะมีตัวของบำรุงราษฎร์อย่างเงี้ยตัว บี เอช ซึ่งนักวิเคราะห์เราก็มีมุมมองเชิงบวก อันนี้สอดคล้องทั้งพื้นฐานและแล้วก็ trading อันนี้ก็คือว่ามีแนวโน้มไปทางด้านของเป็น up trend อยู่ แล้วก็ตัวของ เอ โอ ที ก็ยังมีแนวโน้มเป็นไปในเชิงของการแกว่งตัวในโซนบวกนะคะ แล้วก็ตัวปตทสผแต่ว่าพอปตทสผหลุดกรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลงมาเนี่ย มันอาจจะอยู่ในโซนของการแค่พักตัวลง พักตัวในเชิงของการ rebound กลับก่อนระยะสั้นๆ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงว่าเขาจะขยับต่อได้หรือเปล่า หุ้นปีนี้ที่เป็นเทรนด์บวกมีไม่กี่ตัวเองนะ หนึ่งในนั้นเนี่ยมีบำรุงราษฎร์
ค่ะ
มี เอ โอ ที มีปตทสผแต่ปตทสผพลังเลือกหลุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันเลยดูแบบ ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ละ แล้วก็มีอีกทีนึงก็จะเป็นกลุ่มไทยแบงค์
ค่ะ
ถ้าแบงค์อ่ะดูดีที่สุดจะเป็น เค ที บี นะคะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วนะคะสำหรับการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่นะคะ จะมีการ แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าในงานนี้ค่ะจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ด้วยค่ะ วันนี้มีความคืบหน้ากันนะคะ จากทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะ มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo จะจัดขึ้นในวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ที่สงขลาค่ะ การจัดงานในปีนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วเกิดขึ้นภายใต้แนวคิด Wealth to Wellness มีธนาคารและสถาบันการเงินนะคะทั้งภาครัฐและเอกชน ได้นำบริการทางการเงินนะคะและการลงทุนที่ครบวงจร พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษมามอบให้ประชาชนในจังหวัดสงขลาค่ะ และจังหวัดใกล้เคียง เช่น สินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี ทรัพย์ เอ็น พี เอ ราคาลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อฟื้นฟูเพื่อธุรกิจอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน สอง ปีแรก เงินฝากออมทรัพย์อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อบุคคลอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุด สาม รอบบัญชี สินเชื่อเงินสดยังมีรถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนค่ะ สลากออมทรัพย์ชุดขานเพิ่มพูนลุ้นรับรางวัลมูลค่า สอง ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสัมมนาด้วยนะคะ โดยวันเสาร์จะมีสัมมนาในหัวข้อ เคาะซื้อหุ้นสุดแกร่งไตรมาสสามค่ะ ก็จะมีทั้งคุณกรพัฒน์นะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสิน และคุณมงคลนะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที นะคะ ที่จะเข้ามาเป็นวิทยากรพูดคุยกันในหัวข้อนี้ด้วย และวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ จะมีสัมมนาในหัวข้อรู้ทันภัยการเงินจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ สามารถรับชมกันได้ที่งานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ของเราได้เลยที่หาดใหญ่ หรือว่าจะชมผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Money and Banking Channel รวมไปถึง Facebook การเงินธนาคารและ Facebook MoneyExpo ค่ะ
ไปร่วมงานกันได้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ และความรู้ด้านการลงทุนอีกเพียบรออยู่เลยละค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ไปติดตามเรื่องราวของการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ สนับสนุนสินเชื่อด้านความยั่งยืนแก่อินโดรามาเวนเจอร์จำนวนทั้งสิ้น หกพัน ล้านบาทค่ะ ดร.ยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจโฮเซลธนาคารไทยพาณิชย์ระบุว่าธนาคารไทยพาณิชย์ให้ความสำคัญทางด้านนโยบายความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี เอส จี ล่าสุดค่ะได้สนับสนุนสินเชื่อที่เชื่อมโยงกับการดำเนินงานด้านความยั่งยืนให้แก่ อินโดรามาเวนเจอร์ หรือ ไอ วี แอล บริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลกและผู้ผลิตเม็ดพลาสติกเพชร รีไซเคิลสำหรับบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดของโลกเพื่อบริหารจัดการสภาพคล่องและเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินงานการสนับสนุนสินเชื่อ Sustainability Linked Loan หรือว่า เอส แอล แอล มูลค่า หกพัน ล้านบาทค่ะ โดยทางด้านของคุณ ดี เค อากาวอล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อินโดรามาเวนเจอร์ จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าการได้รับสนับสนุนสินเชื่อในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการดำเนินงานด้านความยั่งยืนได้รับความเชื่อมั่นจากสถาบันการเงินทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะธนาคารไทยพาณิชย์นับเป็นสถาบันการเงินไทยแห่งแรกที่ ไอ วี แอล มั่นใจและไว้วางใจให้เป็นผู้สนับสนุนแหล่งเงินทุนประเภทนี้โดยบริษัทมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความยั่งยืนและการเติบโตเพื่อยกระดับเศรษฐกิจสังคมที่ดีขึ้นในระยะยาวของไทยด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการดำเนินงานของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ที่จะสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนให้กับทุกธุรกิจทุกอุตสาหกรรมเลยล่ะค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ